โอป้าเจมส์อยู่จังหวัดอะไรนะคะโยโบ เราไปที่ไหนคะ เรากำลังไปที่ไหนคะ
เราไป 일산
อิลซาน
일산
อืออืออิน
어?
อะไรนะ
일산
อิลซาน อิลซาน
สวัสดีค่ะทุกคน Mercy Go Go นะคะ วันนี้ Mercy ก็จะพาทุกคนไปดูงานแต่งของคนเกาหลีนะคะ Go Go
안녕하세요.
어머니
안녕하세요.
엄마 너무 이뻐졌지?
예.
어서 와요. 아유, 먼 나라에서 오느라고. 그래도 한국말 잘하네.
한국말 조금요.
아이, 이쁘다. 이뻐, 이뻐.
감사해요.
저 결혼식 때 8kg만 뺐다가 다시 다 쪘어요.
와이프 인사.
안녕하세요.
제임스 brother's wife.
안녕하세요. Hello. Nice to meet you. 연우입니다.
연옥?
네.
연옥.
네.
Korean name?
Korean name.
Korean.
Thai name difficult. น้ำฝน
น้ำฝน
네.
영어로 해도 돼. 여기는 한국말 안 해도 돼.
네.
James's brother,
안녕하세요.
Jason, we used to study in England together.
Nice to meet you. 안녕하세요. 안녕하세요. 언니 축하해요.
감사해요. 오빠 반지 케이스.
ทุกคนคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังจะขึ้นไปนะคะงานเริ่มแล้วค่ะ เจ้าสาวสวยมากค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงสถานที่จัดงานเลี้ยงแล้วนะคะ พิธีงานแต่งงานนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมากดที่จอดรถก่อนค่ะ น่าจะเป็นบัตรจอดรถค่ะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างคะ แขกก็ยังไม่มาค่ะตอนนี้ ก็เราก็จะขึ้นมาก่อนมาเตรียมตัวนะคะ มาถ่ายรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ แล้วก็ MC ก็จะเตรียมซ้อมนะคะทุกคน อากาศตอนเดือนพฤษภาคมนะคะของเกาหลีค่ะ อากาศจะดีมากเลย ไม่ร้อนไม่หนาว เย็นสบาย เหมาะกับการมาท่องเที่ยวมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ นั่นก็คือเหตุผลที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ เลือกจัดงานแต่งงานในเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะทุกคน เพื่อที่จะได้จัดงานข้างนอก outdoor บน rooftop แบบนี้เองค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่างานของโอป้านะคะเขาจะมีเค้กวันแต่งงานด้วยค่ะ ตอนงานแต่งเมอร์ซี่นะคะ ไม่มีเค้กเลยค่ะทุกคน ก็คล้ายๆไทยเราเนาะสะดวกที่อยากมีเค้กหรืออยากมี แชมเปญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ Mercy คือตัดพวกนี้ออกเลยค่ะ ไม่เอาแชมเปญไม่เอาเค้กค่ะ
하나 둘 셋 하나 둘 셋.
ก็เผื่อใครชอบนะคะ งานแต่งสไตล์นี้นะคะ ก็เอาไปเป็น guideline จัดงานแต่งตัวเองได้เลยค่ะ
อยู่ไหนเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะ MC ตื่นเต้นไหมคะ
MC but
MC ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ได้
โอปป้า언니 축하해요 อวยพรบ่าวสาวค่ะ ค่ะ ทุกคนแขกเริ่มมากันแล้วนะคะ จุดนี้นะคะเห็นไหมคะทุกคนกำลังเขียนซองค่ะ ก็เหมือนไทยเราแหละค่ะ ก็จะมีใส่ซองมางานแต่งนะคะ แล้วก็ใส่ซองเราก็ต้องไปยื่นจะมีจุดรับซองค่ะ แล้วก็พอเราให้ซองเขาไปใช่ไหมคะ ก็เจ้าหน้าที่เขานะคะ ก็จะแจกคูปองเพื่อรับประทานอาหารนั่นเองค่ะทุกคน
여 인천 군과
พิธีเริ่มกันแล้วนะคะทุกคน
김 영근 님의
เริ่มทำงาน
셋 째 딸 김
ที่เกาหลีนะคะ เขาจะเปิดพิธีด้วยคุณแม่เจ้าบ่าวและคุณแม่เจ้าสาวนะคะ เดินจูงมือกันนะคะ เพื่อเปิดพิธีงานแต่งนั่นเองค่ะทุกคนด้วยการจุดเทียนค่ะ แล้วก็ทำความเคารพกันและกันค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ พอเสร็จตรงนี้แล้วก็จะเปิดตัวเจ้าบ่าวค่ะ เจ้าบ่าวเดินมาแล้วค่ะ นี่อย่างหล่อเลยค่ะ ค่ะ พอเปิดตัวเจ้าบ่าวเสร็จนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเปิดตัวเจ้าสาวค่ะ ด้วยคุณพ่อเจ้าสาวนะคะ ก็จะเดินจับมือจูงลูกสาวมานะคะ เพื่อที่จะมามอบให้เจ้าบ่าวนะคะทุกคน นี่น่ารักมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ หลังจากคุณพ่อเจ้าสาวนะคะ ได้มอบลูกสาวให้เจ้าบ่าวแล้วนะคะ ก็จะเป็นการให้คำมั่นสัญญาระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะทุกคน อ้าว หนุ่มน้อยออกมาทำไมเนี่ย ก็หนุ่มน้อยนะคะ ก็จะถือแหวนนั่นเองค่ะทุกคน แหวนวันแต่งงานค่ะ มาให้เจ้าบ่าว เพื่อเจ้าบ่าวนะคะ จะสวมให้เจ้าสาว เจ้าสาวสวมให้เจ้าบ่าวนั่นเองค่ะ ค่ะทุกคนพิธีตรงนี้นะคะก็เป็นพิธีตัดเค้กนะคะ ตรงนี้จะคล้ายจะเหมือนไทยเราเลยเนาะว่ามีการตัดเค้กเนาะเหมือนกันเลย จิบไวน์ก็เช่นกันค่ะ ก็คล้ายกันกับไทยเราเนาะตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคนทำความเคารพคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวและเจ้าสาว แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ บ้านเราจะมีการมอบเค้กและกราบไหว้เนาะบ้านเขาก็ทำความเคารพค่ะ เสร็จพิธีแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นอะไรบ้างคะแขกที่มางานเลี้ยงนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาใส่เสื้อผ้าคลุมโทนกันมากเลยค่ะ จะไม่มีสีฉูดฉาดกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นขาวดำค่ะทุกคน ค่ะทุกคนสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ก็เหมือนไทยเราเลยค่ะ โยนช่อดอกไม้ค่ะ แตกต่างตรงที่เขาได้เลือกคนรับดอกไม้ไว้แล้วค่ะทุกคน หิวแล้วค่ะทุกคนพอเสร็จพิธีแล้วนะคะ ทุกคนก็จะลงมาที่ห้องอาหารค่ะ อาหารของเขาก็คือจะเลี้ยงเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน เดี๋ยว Mercy จะพาไปดูนะคะว่าเขาเลี้ยงอะไรบ้างค่ะ เห็นในภาพไหมคะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน อาหารหลากหลายมาก Mercy ไม่รู้จักชื่อ แต่ก็คือตักทุกอย่างค่ะ ก็ชิมเนาะทีละนิดทีละหน่อยค่ะ ไปชมกันเลย น่ากินขนาดไหน ค่ะทุกคน Mercy มีเรื่องเล่าค่ะ เพราะว่า Mercy มีความเข้าใจผิดว่าในงานแต่งใช่ไหมคะ ว่าเขาอะเลี้ยงเหล้า ฟรีใช่ไหมคะ เครื่องดื่มเหล้าเบียร์โซจูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Mercy คิดว่า มันอยู่ในแพ็กเกจของการจัดงาน เมอร์ซี่คิดแบบนี้ เพราะว่าเห็นทุกคนสามารถแบบหยิบดื่มได้แบบจะดื่มเท่าไหร่ดื่มเต็มที่แล้วแต่เลยค่ะ หยิบดื่มหยิบดื่มได้เลย แต่ปรากฏว่า <laughs> เมอร์ซี่เข้าใจผิดค่ะทุกคน เพราะว่าเหล้าเบียร์ที่ทุกคนหยิบมาดื่มอะค่ะ หยิบเท่าไหร่เจ้าภาพเป็นคนจ่ายค่ะทุกคน การจ่ายนะคะทุกคนเขาจ่ายแบบนับขวดเลยค่ะ ขวดต่อขวดเลยค่ะ ค่ะทุกคนถึงเวลามารีวิวรสชาติอาหารแล้วนะคะ เมอร์ซี่กินทุกอย่างจริงๆค่ะ รสชาติอาหารคืออร่อยมากค่ะทุกคน อร่อยแบบลืมไม่ลงเลยค่ะ อาหารอะไรเมอร์ซี่ไม่ทราบเลยค่ะ คือกินทุกอย่างจริงๆ จริงๆแล้วค่ะทุกคนเมอร์ซี่อยากลุกไปตักอีกรอบหนึ่งค่ะ แต่เกรงใจเพื่อนของโอป้านะคะ เพราะว่าเพื่อนของโอป้านั่งอยู่ตรงข้าม เขาไปตักแค่2รอบเอง แต่ถ้าเมอร์ซี่ไปอีก3รอบ เมอร์ซี่คิดว่าไม่น่าจะดี <laughs> ก็เลยต้องหยุดทานณเวลานั้นเลยค่ะทุกคน ไม่อิ่มก็ต้องพอค่ะ ค่ะ ตอนงานแต่งเมอร์ซี่นะคะ เมอร์ซี่ไม่ได้ทานอาหารเลยค่ะ ได้แค่ชมอาหารของงานแต่งตัวเอง งานแต่งเมอร์ซี่อาหารก็ดีทุกอย่างเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ได้กินเสียดายมาก
นะคะก็เสร็จสิ้น พิธีการแต่งงานงานเลี้ยงงานแต่งงานแล้วนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะแตกต่างจาก งานแต่งของไทยเราไหมคะ จะบอกว่างานแต่งของคนเกาหลีเขาเรียบง่ายมาก แล้วก็รวดเร็วทันใจค่ะทุกคนไม่มีพิธีรีตองอะไรเลยเนาะอ๋อแล้วก็อาหารเขาก็อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าเรากินได้นิดเดียวจริงๆแล้วก็ดื่มไม่ได้ด้วยเพราะว่าโอป้าต้องขับรถกลับบ้าน คนเกาหลีเขาไม่ ดื่มแล้วจะไม่ขับเลยค่ะเขาจะกลัวกฎหมายมากเคารพกฎหมายมาก เรื่องงานแต่งเกาหลีนะคะก็ โอป้าบอกว่าถ้าคนรวยเนาะคนที่เขารวยมากๆรวยมากเลยเขาจะจัดงานแต่งที่โรงแรม แล้วก็พิธีงานแต่งเขาก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเขาจะมี after party ต่อยาวเลย ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็ราคาก็สูงเอาเรื่องเหมือนกันสมฐานะค่ะ แต่อันนี้ก็สำหรับเมอร์ซี่นะคือ ก็หรูแล้วอะแค่นี้ก็happy มากอะเห็นแล้วมีความสุขและยินดีกับ โอป้าเจมส์ด้วยนะคะและก็ ภรรยานะคะ ก็ เจอกันใหม่นะคะกับคลิปหน้านะคะว่า Mercy Go Go จะพาไปไหน บ๊ายบาย Go Go.